Roxon หนึ่งสามสี่เก้า Spark สวัสดีครับ อาการไข้ ดีขึ้นบ้างแล้ว <coughs> ยังมีไอนิดหน่อย หาอะไรซนเล่น ก็จะรีวิว มัลติทูลแล้วกัน มัลติทูลที่ใช้อยู่ ในระยะหนึ่ง ทางอเมริกันบางคนก็จะอ่านว่า มัลติทูล มันก็คือ มัลติทูล อันนี้จะเป็นของ Roxon มีสิบกว่าอย่างในหนึ่ง ข้างใน ก็จะเป็น ห่อไนลอน กับคู่มือ คล้องเข็มขัดได้ เป็นตีนตุ๊กแกเย็บได้ดีทีเดียว ไม่มีด้ายเนาเหลือ มือเลอะเหมือนเคยเวลาซนๆ มือดำ เสียงจะหล่อๆนิดหน่อย เพิ่งฟื้นไข้นะ มัลติทูลหรือ มัลติทูล ยี่ห้อที่คุ้นหู ถ้าเป็นเด็กหรือวัยรุ่นทันยุค เก้าสิบ ก็จะคุ้นกับซีรีส์ยอดคนสมองเพชรหรือ แม็กกาเวอร์ แต่นั่นเขาจะใช้มีดสวิสหรือ Victorinox มัลติทูลที่ดังๆอยู่ก็มีของ Victorinox แล้วก็ Leatherman ของฝั่งอเมริกัน ก็เคยมีทั้งสองตัว แต่มันแพง มันแพงและส่วนใหญ่ก็จะหาย การเลือกมัลติทูลก็ควรเลือกที่ไม่ถูกเกินไป ตัวนี้ Roxon ซี เอ็ม หนึ่งสามสี่เก้า ก็เป็นตัวกลางๆสูง ก่อนจะเลือกมัลติทูลสักอัน เราก็ต้องเลือกสายก่อน ถ้าเป็นสายช่าง เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีแบบอันที่มีบล็อกอันเลนหรือบล็อกหกเหลี่ยมหลายๆเบอร์แถมมาด้วย แต่อันนี้ของผมจะเน้นใช้งานทั่วไปลงสนามนิดหน่อย ก็จะเน้นตัวที่มีมีด ดีหน่อย ส่วนการดูมีด ไม่ว่าจะเป็นมีดพับหรือมัลติทูล ก็ดู การเปิดใบ ลื่น ตัวนี้จะไม่มีออโต้เปิด จะไม่ใช่เปิดแล้วเด้ง เมื่อก่อน ผมมีอ่ามีดพับ Smith and Wesson สี่นิ้วกึ่งหยัก จะเป็นออโต้เปิด เวลาเดินใบนิดนึงมันก็จะเด้งเปิดเอง เหล็กดีแน่นอน พอออกสนามนานๆ เมาเข้าบ้างอะไรบ้าง หาย <laughs> เลยเป็นที่มาว่าหาแบบตัวกลางสูงก็พอกลางๆ ส่วนของ Roxon ก็เป็นยี่ห้อที่ เกรดกลางสูงที่นิยมใช้ราคาไม่สูงมาก เหมือนตัวเนี้ย เหมือนที่บอก การเลือกมีตัวนี้จะเป็น liner lock ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เปิดแฟลชได้ปะ อ่าได้ชัด liner lock คือหลบตรงนี้แล้วก็พับ เก็บใบแน่นหนามั่นคง เปิดใบลื่น ลื่นในที่นี้ดูจังหวะ มีดพับที่ดีจะไม่ใช่เปิดแล้วมันกระตุกกระตุกขัดขัด แต่นี้จะเปิดปุ๊บลื่นไปเลย อีกจุดหนึ่ง มีดที่ดีมีดแพงกับมีดถูกต่างกันยังไง ระบบล็อก liner lock นั่นแหละ มิลกว่าๆทีเดียว คอยดูนะ สับเอาสันสับ สับแรงๆไม่ขยื่น ถ้าเป็นมีดตลาดนัดถูกๆเกินไป มันก็จะล็อกไม่อยู่ liner lock ก็จะหลุด ยับนิ้วตัวเอง อันตราย เหนือสิ่งอื่นใดนอกจาก มีดถูกกับมีดแพงแล้วความคมมาใหม่ๆมันก็เท่ากันแหละ ช่างที่มีฝีมือหรือโรงงานที่มีฝีมือก็จะทำการ grinding ได้คม แต่สิ่งที่ทำให้มีดที่พอมีราคาต่างจากมีดราคาถูกคือความทนของเหล็ก ความรักษาความทน สังเกตมีดใบนี้ใช้มาสักพักมีคราบ ผ่านงานมาเยอะ แต่ความคม พลาด ผิดจุด หวานเฉียบ ความคม ไม่ถนัดเลยกล้องขวางนี่ ฟังเสียง ยังชำแรกผ่านกระดาษได้ เฉียบขาด การเก็บใบและล็อกใบแน่นหนานี่คือคุณสมบัติของมีดพับที่ดี จะไม่เสี่ยงเวลาเราแทงหรือปาด หรือเฉือนแล้วยัดมือตัวเอง ไม่ว่าจะจับแบบ saber grip ก็ถนัด ความอ้วนของรุ่นนี้พอดีด้ามจับ หรือจะจับแบบ reverse grip จับกลับด้าน สังเกตจะมีร่องตำล็อก ล็อกหัวแม่มือ ให้ความรู้สึกมั่นคง การ control มีดไม่ได้ใช้นิ้วชี้นะ ส่วนใหญ่ใช้นิ้วนางนิ้วก้อยช่วงหลัง อันนี้แล้วแต่คนถนัด ส่วนต่อไปมีอะไรบ้างในมัลติทูลนี้ ของ Roxon มีดแนะนำไปแล้วการเดินใบคล่องเก็บคล่อง ลื่นไม่ขัดด้านหลังก็จะเป็น เลื่อย เลื่อยจะมีสองฟัน คือฟันหยาบและฟันละเอียด โฟกัส แต่ ไม่ว่าจะเป็น มัลติทูลที่ดีกว่านี้ เช่น Leatherman หรือ Victorinox เลื่อยชนิดนี้เป็นเลื่อยเล็กๆ ถามว่าเลื่อยไม้ได้ไหม เลื่อยได้ แต่มันไม่ดีนักหรอก เพราะส่วนตัวผมคิดว่ามันออกแบบมาใช้ควั่นเชือก เหมือนเชือกเรือ เส้นใหญ่ๆ เชือกป่านที่เหนียวประมาณนั้น ป่านมะนิลา สะดวกกว่า ฟันเลื่อยมันก็จะจิก ตัดเชือกได้ง่ายกว่า น่าจะเหมาะกับงานนั้นมากกว่า แต่อย่างที่แจ้งตัดไม้ได้ไหม ตัดได้ แต่ไม่สะดวกหรอก เพราะไม่ใช่งานของมัน คิดว่านะ แต่หลายคนก็เอาไปฝืนผ่าไม้ ก็แล้วแต่คน เปิดออกมาเป็นอะไร ก็จะเป็นคีม คีม ก็ ตัดสายไฟ ปอกสายไฟ แล้วก็ตรงกลางหยักๆนี้ เอาไว้จับหัวน็อตแทนประแจได้ ส่วนปลายคีมสังเกต อ่า ลองกระดาษนิดนึง เขาจะมีติ่งอยู่นิดนึงประมาณมิลลิเมตรหนึ่ง ไม่ใช่คีมทำมาไม่เสมอนะ ติ่งเอาไว้ทำไม ก็เอาไว้คีบวัตถุเล็กๆ เส้นขนเล็กๆ หรือกระดาษ สังเกต จะจับได้ดี หรือแม้แต่เส้นผม ผมร่วงพอดีเอา พื้นฝุ่นหน่อย ไม่ได้ ไม่ได้ปัด แล้วก็จะคีบ จับได้สบายแม้เส้นขน คือคุณสมบัติของติ่ง ติ่งปลายที่ประมาณ ครึ่งมิลลิเมตรนี่ ไม่ใช่เขาทำมาไม่เสมอนะ ใช้แทนแหนบได้ ลูกเล่นที่ซ่อนอยู่ ก็พับ ข้อดีอย่างของ Roxon ตัวนี้ที่ชอบ มี Pocket Clip ไว้เหน็บกระเป๋า เข็มขัด แล้วก็มีปุ่มล็อก อย่างข้างต้น มีดจะล็อกด้วย liner lock กดหลบ เลื่อย ก็จะล็อกด้วย liner lock เหมือนกัน กดหลบ แต่เครื่องมืออื่น ก็จะมี อันนี้ เอาไว้เย็บกระเป๋าได้ เย็บหนังได้ชั่วคราว ถ้าใครเป็นสายเล่นเกม Survivor ใครเล่น DayZ คงนึกออก ใช้เย็บกระเป๋า craft กระเป๋าได้ ใส่เชือกเข้าไปตรงนี้ แล้วแทงทะลุ ผืนหนังสองผืน ดึงเชือกกลับ ชักกลับ ก็จะเย็บกระเป๋าได้ อันที่สอง ก็จะเป็นที่เปิดขวดแล้วก็ไขควงสี่แฉก ข้อดีจุดของ Roxon ตัวนี้ ทุกอันจะล็อก ไม่ใช่ liner lock แต่เป็น Axis Lock คือล็อกแกน ต้องดันก่อน เครื่องมือจะแน่นหนาแล้วก็จะไม่พับลงมาเอง นี่จะเป็นไขควงสี่แฉก สี่แฉกกึ่งแบน ใช้งานได้จริง แต่ยังไม่ค่อยได้ใช้ไขควงนี้ อย่างที่แจ้งไม่ค่อยได้ออกภาคสนามละ อันที่สามก็จะเป็นที่เปิดขวดที่เปิดกระป๋อง อันนี้สำคัญเลย ถ้าใครเคยเล่น Survival DayZ Standalone patch แรกๆ คุณมีมีดหรือแม้แต่มีขวานหรือมีอะไรมีคมก็ตาม คุณเปิดอาหารกระป๋องกินไม่ได้นะ <laughs> เป็นเกมที่ตลกต้องมีที่เปิดกระป๋อง แต่ patch หลังๆแก้แล้วใช้มีดเปิดกระป๋องได้ Roxon ก็มีมาให้ที่เปิดขวดเบียร์น้ำอัดลม ที่เปิดกระป๋อง และไขควงปากแบนที่ปลายในตัวเดียวกัน เช่นเคยจะพับเก็บก็ต้องดัน Axis Lock พับลง เครื่องมือก็จะแน่นหนา ข้อดีจุดที่ต่างจากรุ่นอื่น รุ่นอื่นๆ ถ้ามีเป็นเครื่องมือเรียงเป็นแถวอย่างนี้ เราจะชักอันที่สามเราก็ต้องเปิดอันที่หนึ่งก่อน แต่ของ Roxon นี่เขาใส่ใจยังไง ดู อันที่หนึ่งลองเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อันที่สองหลบมาตรงนี้ อันที่สามหลบมาตรงนี้ แปลว่าเราอยากจะใช้อันที่ลำดับไหนก็ได้ เราไม่ต้องเปิดเรียงหนึ่งสองสามแล้วค่อยพับเก็บทีละอัน มันจะเสียเวลา มันจะเป็นรูปแบบของมัลติทูลยุคเก่าที่ต้องเปิดเรียงกัน อันนี้ไม่ต้องเขาหลบไปแล้ว อยากใช้ที่เปิดกระป๋องก็ดึงเลย ใช้งานง่าย แล้วมีอะไรอีก เสียงแปลงๆหน่อยนะ ค่อยๆอยู่ส่วนอุ๊บอย่างอื่นมีอะไรอีก กินน้ำก่อน นิดนึง อย่างอื่นก็จะมีในด้ามคีม แท่งแมกนีเซียมเอาไว้จุดไฟ เหมือนตามหนังสารคดี Survival ทั่วไป แล้วก็นกหวีด นกหวีดนี่ก็ใช้งานได้จริง เป่าได้ เดี๋ยวเป่าให้ดู ไว้ส่งสัญญาณทั่วไป แต่ที่แนะนำสำหรับสายรัก Survival เป็นทริคความรู้ติดตัวไว้ ควรรู้รหัสมอสตัวหนึ่ง เอส โอ เอส เป็นอย่างนี้ รหัสมอร์ส เอส โอ เอส จะเป็นการเคาะจังหวะ สั้นสามครั้ง ยาวสามครั้ง สั้นสามครั้ง ไว้ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน ถ้าเราไม่มีนกหวีดอาจจะใช้การเคาะก็ได้ เช่น สั้นสามยาวสามสั้นสาม หรือจะกระพริบแสงไฟฉายก็ได้ ก็เป็นรหัสมอร์สคำว่า เอส โอ เอส หรือขอความช่วยเหลือเหมือนกัน อ่ะ เรามาดูกัน จริงๆ แท่งแมกนีเซียมนี้ไม่ค่อยแนะนำหรอก ในหนัง Action Survivor จะใช้บ่อย มันเท่ มันคูล หรือในสารคดีตะวันตกก็ใช้ เขาใช้ได้บ่อยง่ายเพราะอะไร เพราะอากาศเขาแห้ง แต่เมืองไทยมันร้อนชื้นอะนะ ใช้งานจริงอาจจะไม่ work เท่าไหร่หรอก ถ้าจะมีก็ต้องมีฝอย ฝอยก็อาจจะได้จากไม้ที่เราใช้มีดอะไรขูดให้เป็นฝอย ฝอยฝอยไว้ อันนี้เอาเศษใบไม้มาฝอย จะทำให้ดู ไม่รู้ติดไหมนะ อบไว้ละ พอขึ้นประกายไฟก็ต้องรีบเป่า เลี้ยงไว้ แหมหน้าไม่แหกติด แต่นี้ยอมรับนิดนึงว่าใช้ทริคนะ เอาไปตากแดดอบให้มันแห้ง มันถึงติดง่ายขึ้น แท่งแมกนีเซียม แล้วก็จะได้ไฟ ถ้าเราต้องการไฟแล้วไม่มีไฟแช็กในป่าก็ใช้ได้ แต่แนะนำไหม เหมือนที่แจ้ง ไม่แนะนำ เพราะถ้าไปจุดจริงๆในสภาพอากาศร้อนชื้นจะจุดติดยากมาก อันนี้ดวงดี อบมาก่อน ทริค อบให้มันแห้งไล่ความชื้น หน้าเลยไม่แหก <laughs> แค่สาธิตนะ ไม่ลงสนาม เพราะอย่างที่แจ้งยังไข้อยู่ ว่ามันใช้งานประมาณนี้ การเก็บก็เก็บตรงนี้ ส่วนอุปกรณ์ เช่นเคย ดัน Axis Lock และพับ Roxon ถามว่าจุดไฟยังไงในป่า หรือแคมปิ้ง ตกปลา ถ้าอยากจุดแล้ว ลมแรง จุดยาก หรือไฟแช็กเปียก อันนี้ครับ ยุคนี้มีอันนี้แหละ เก่าหน่อย ไฟฟู่ ชัวร์กว่าเยอะเลย กับแมกนีเซียม เท่น้อยกว่าแต่ติดชัวร์ นี่ ลมแรงก็ติด ปรับแรงก็ได้ ปรับเบาก็ได้ ติดตัวไว้ อุ่นใจ ไฟฟู่ ราคาไม่แพง มัลติทูลของ Roxon รุ่นนี้ก็ใช้งานได้ดีตามสภาพที่เห็น เดินใบมีดยังคล่องอยู่ แม้ผ่านริ้วรอยผ่านศึกมาเยอะ คมก็ยังหวานเจี๊ยบตามที่ปาดกระดาษให้ดู ลาไปก่อนแล้วจ้ากับ Roxon ซี เอ็ม หนึ่งสามสี่เก้า ไว้โอกาสหน้าคิดอะไรขำๆมันๆได้ค่อยมา ทำคลิปเล่นๆต่อ นะจ๊ะ สวัสดีครับ